คลิปนี้แพรจะพามาทำรูปติดบัตรให้กับน้องๆนักเรียนกันนะคะ แพรจะพามาเปลี่ยนรูปธรรมดาให้เป็นรูปติดบัตรนักเรียนนักศึกษาแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็เข้าไปที่แอป PhotoRoom เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เลือกไปที่เริ่มต้นที่ภาพถ่ายนะคะ เริ่มจากภาพถ่าย ในส่วนตรงนี้เราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ เป็นภาพนี้จะเห็นได้ว่าแอปจะสแกนภายใน สาม วิจริงๆเลย แล้วก็เราก็ไปเลือกขนาดภาพที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปที่เติมสีเห็นไหมคะ เราก็เลือกสีตามใจเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มสีอ่อน หรือว่าเป็นสีน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามระเบียบของโรงเรียน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดไปที่บันทึกเข้าไปที่อัลบั้มของเราเหมือนเดิม อันนี้แพรจะทำภาพที่สองนะคะ เห็นไหมว่าในช่วงระยะเวลาที่แพรทำมาเนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่วิจริงๆค่ะทุกคน เราจะสามารถประหยัดงบไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว แล้วเราไม่มีเวลาที่จะไปนั่งรอภาพหรือ เสียเวลาตรงนี้ไปรอภาพนะคะ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ที่บ้านได้ ถ้ามีเครื่องปริ้นน่ะยิ่งดี ไม่ต้องจ่ายตังค์เลย <laughs> เราก็สามารถปริ้นภาพออกมา มีแค่กระดาษโฟโต้นะคะ แล้วก็ปริ้นภาพออกมาแบบง่ายๆ สบายๆได้เลย แค่เลือกขนาดภาพที่ตรงตามระเบียบของโรงเรียนกำหนดนะคะ อันนี้ผ่านไปภาพหนึ่งแล้ว แล้วก็ภาพสุดท้ายนายแบบสุดหล่อของเรานะคะ เห็นไหมว่าแพรใช้เวลาแบบไม่นานจริงๆ อันนี้ก็คือยังไม่ถึงสองนาทีเลยในการทำภาพ เปลี่ยนพื้นหลังเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะว่าแพรใช้เวลาแค่นี้เดียวในการทำจริงๆ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ เข้าสู่อัลบั้มภาพของเราเลยจ้า และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แพรฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ